ครับร้าน Massimo Shoe MBK Center ครับวันนี้เรามีผลงาน 3 แบบนะครับ มานำเสนอให้กับลูกค้านะครับในแฟนเพจของเรานะครับ แล้วก็ลูกค้าที่สนใจทุกๆคนนะครับผมเป็นดีไซน์รุ่นรหัส 230 Original นะครับ แต่รุ่นนี้มีพิเศษนะครับ เราทำเพิ่มความสูงอยู่ด้านใน 3 นะครับ ด้านนอก 4 นะครับ ความสูงรวมคู่นี้คือ 4 เซนนะครับผมคู่นี้คือรหัส 241 นะครับผมความสูงรวมคู่นี้ 8 เซนครับอยู่ด้านใน 3 นะครับ แล้วก็อยู่ด้านนอก 5 เซนนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจงานดีไซน์ประเภทนี้ติดต่อเข้ามาเลยนะครับผม อีกคู่หนึ่งเป็นหัวตัดนะครับผม คู่นี้สวยมากเลยครับเป็นรหัส 231 นะครับผม คู่นี้เราทำเพิ่มความสูงอยู่ที่ ประมาณเกือบ 6 เซนนะครับ ด้านในนี้อยู่ประมาณ 2 เซนนะครับ ด้านนอกประมาณ 3 เซนนิดๆนะครับผมประมาณ 5 เซนกว่านะครับ คู่นี้ลูกค้า ออเดอร์มา พวกนี้ไม่ได้เป็นลูกค้าที่มาตัดหน้าร้านนะครับผม เป็นลูกค้าที่ออเดอร์ผ่านแฟนเพจเรามานะครับ เพราะฉะนั้นสามารถสั่งตัดรองเท้าเพิ่มความสูงได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมาที่ร้าน Massimo นะครับผม วาดเท้าแล้วก็ส่งมาทางMessenger หรือว่าทักไลน์กันมานะครับ ขอบคุณมากครับ MassimoShoe.com ครับ